อันนี้ก็เป็น ดีแม็ก ก็เดี๋ยวผม เอ่อตรวจเช็คอะไรให้หมดแล้วนะครับ พวกท่อน้ำกิ๊บล็อกอะไร ตัวนี้มันมันกิ๊บกิ๊บมันใช้ไม่ได้ ก็เลยจะต้องใช้เป็นเข็มขัดรัด แต่ตรงนี้เปลี่ยนสายยางให้ใหม่ สายยางเล็กตรงนั้นเปลี่ยนทั้งหมดสี่อันนะครับ สายยางเล็กมันจะมีสี่ท่อนข้างล่างอีก ข้างล่างอีกอีกสองท่อน แล้วก็ท่อน้ำอันผมเปลี่ยนไปอันหนึ่งก็คืออันนู้นนะครับ อันในไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันในไม่มี ก็ฝาสูบแล้วก็ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็เปลี่ยนของแท้ใส่ไปนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำพวกซีลต่างๆแหวนรองน็อตพวกนี้เปลี่ยนหมดเลยซีลต่างๆเปลี่ยนหมดเลยเพราะมันเปลี่ยนฝาสูบ เอ่อเปลี่ยนฝาสูบอันนี้ก็เราล้างทำความสะอาดก็ตามสภาพครับตามสภาพ นะครับตามสภาพล้างเปลี่ยนหัวฉีดก็มีผมล้างเปลี่ยนปลอกให้นะครับ แต่ผมคิดไปในราคาไม่ไม่ไม่แพงเพราะมันทำเครื่อง นะครับ ก็สายพานเป็นเก่ามันจะดังนิดนึงสายพานมันมันเก่า นะครับ แล้วก็ตรงท่อไอดี ตรงอะไรพวกนี้ผม เอ่อล้างทำความสะอาดท่อไอดีท่อร่วมทั้งหมดเพราะมันต้องล้างอยู่แล้วเพราะเครื่องมันทำ อี จี อาร์ ก็อยู่ใน เดิมแต่มันอุดฝั่งอันโน้นอยู่ อันนี้ยิงรีเวสให้ใหม่แล้วนะครับ ใช้แค่รูเดียวพอเพราะมันตัวใหญ่ นะครับ โอเค ฝาสูบก็มีประกันอยู่นะครับถ้าน้ำไม่แห้งหม้อน้ำก็ไม่มีรั่วมีอะไรเปลี่ยนท่อยางน้ำล่างยันแต่เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดู สตาร์ทให้ดูนะครับ ครับ อันนี้สตาร์ทคาเปิดแอร์อยู่เลยนะครับ นะครับก็โอเคผ่าน รถจะน่าจะวิ่งไม่ค่อยออกหรอกเพราะไปเติมน้ำยาฟรีปั๊มมาแน่นไป น้ำยาฟรีปั๊มเติมแน่นไป เนี่ยสายพานมันก็จะดังนิดๆตัวมันเป็นที่ตัวสายพานตัวมูเล่มันนะ นะครับ ลักษณะนี้ อันนี้ก็เครื่องถือว่านิ่งดีหัวฉีดผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับหัวฉีดผมใช้ปลายเดิมเปลี่ยนแต่เพาะปอก นะครับแล้วดู ก็มีไอระบายนิดๆนะครับก็น้ำยาหม้อน้ำก็เอ่อ แท้ ผมใช้น้ำยาแท้นะครับ รถก็อยู่ที่ประมาณ แต่คันนี้ไม่มีปันแต่ไปไปเติมน้ำยาฟรีปั๊มมามันหนักเครื่องวิ่งไม่ออกหรอก ต้องเปลี่ยนฟรีปั๊มใหม่ ฟรีปั๊มมันใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่มันไม่ตัดเลยนะครับ อย่างนี้เครื่องหนืดวิ่งไม่ออก นะครับ นะครับ เครื่องหนืดจะวิ่งไม่ออก น้ำยาฟรีปั๊มมันมันแน่นเกินไปก็ไปเติมเนี่ยมันหมุนไม่ไปเลยมัน นะครับ มันต้องจริงต้องล้างออกนะครับ มันหนืดเกินไป นะครับ ใช้ไม่ได้นะโอเคประมาณนี้